สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่ระยองนะครับ วันนี้เรา พามาดูงานติดตั้งรั้วไฟฟ้านะครับ เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ครับผม แล้วก็เดินด้วยลวดรั้วไฟฟ้าหกเส้นนะครับ พื้นที่ก็กว้างใหญ่มากนะครับ พื้นที่ของลูกค้าตรงนี้ก็อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ติดถนนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก็มีสูง ลูกค้าก็เลยดูระบบรักษาความปลอดภัยที่เป็นรั้วไฟฟ้านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วกล้องวงจรปิดก็ก็ดีไหมก็ดีนะครับ แต่ว่ารั้วไฟฟ้าเนี่ยเอาอยู่กว่านะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ลูกค้าเขาเป็นบ้านแบบตากอากาศนะครับ ปกติเขาก็อยู่กรุงเทพแล้วทีนี้ก็เป็นบ้านที่แบบว่าเอาไว้มาพักผ่อนต่างจังหวัดนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีใครคอยดูแล ก็เลยติดตั้งรั้วไฟฟ้า ซึ่งเป็นระบบที่ป้องกันได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ หากมีเหตุการณ์นะครับ อย่างเช่นไปโดนลวดหรือว่ารั้วไฟฟ้าทำงานเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ เข้าไปยังมือถือให้ลูกค้าทราบว่ามีการบุกรุกนะ หรือว่า ตัวระบบรั้วไฟฟ้าทำงานนะครับไซเรนร้องก็จะเป็นการแจ้งเตือนไปยัง มือถือของลูกค้านะครับ ซึ่งสมาชิกในบ้านก็มีประมาณ สี่ห้า คนก็จะแจ้งทุกคน นะครับ ซึ่ง อีกตัวหนึ่งก็คือว่าควรจะติดตัวกล้องวงจรปิดเอาไว้ดูด้วย เวลาที่มันร้องแล้วเราก็ใช้กล้องวงจรปิดเนี่ยเสริมในการมอนิเตอร์ดูอีกทีหนึ่ง ครับผมก็เดี๋ยวพาไปดูภายในครับว่าเป็นยังไงบ้าง งานก็ตอนนี้ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ครับผมรออีกน่าจะมืดๆน่าจะเสร็จ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ นี้ อันนี้ก็จะเป็นจุดติดตั้งตู้นะครับ ตู้ควบคุมรั้วไฟฟ้าก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ เวลาที่มีเสียงร้องเสียงแจ้งเตือนจะปิดระบบก็ เข้ามาที่ตู้นี้นะครับ แล้วก็ทำการปิดระบบ อันนี้ก็จะเป็นแนวแนวรั้วนะครับ ที่เราทำรั้วไฟฟ้ากันนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ พื้นที่ก็ใหญ่กว้าง ก็เหมาะครับสำหรับการติดตั้งรั้วไฟฟ้าสำหรับที่นี่นะครับ เพราะว่าพื้นที่ของเขากว้างแล้วก็เป็นสวนด้วยครับ แล้วก็ด้านนอกก็ติดถนน เพราะฉะนั้นการติดตั้งรั้วไฟฟ้าก็ถือว่าเหมาะที่สุดนะครับ ลักษณะนี้ครับผม เดี๋ยวพาไปดูแนวประตูครับ นี้ดูจากภายนอกนะครับ จะเป็นแนวนี้ บ้านลูกค้าอยู่ติดริมถนนนะครับ เพราะฉะนั้นนะความเสี่ยงก็คือเรื่องของการปีนเข้าไปในพื้นที่บ้านครับ ก็เลยใช้วิธีการติดตั้งรั้วไฟฟ้า เพราะว่ากล้องวงจรปิดไม่น่าจะเอาอยู่แน่นอน ดูครับพื้นที่เขาจะเป็น ถนนนะครับ ฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นถนนใหญ่เหมือนกัน ลูกค้าเขาก็จะบ้านเขาอยู่ตรงกลางพอดี ทำเลดีดี นี่ครับรั้วไฟฟ้าแนวนี้ ตอนนี้กำลังไม่ ยังไม่เสร็จนะครับกำลังทำกันอยู่ เดี๋ยวมาดูแนวนี้บ้างครับ นี่ก็อีกแนวนึงนะครับ อันนี้เป็น เป็นที่นั่งเล่นนะครับ เป็นบ้านของเขาไว้ไว้นั่งเล่น ทั้งสองข้างครับ ตอนนี้ขึงลวดยังไม่เสร็จนะครับ เป็นการดึง ลวดแนวหกเส้น ประมาณนี้นะครับ เห็นนะครับ มันก็เป็นแนวนี้ ก็ ถือว่าปลอดภัยที่สุดนะครับ ในบรรดาอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย รั้วไฟฟ้านี้ถือว่า ถือว่าปลอดภัยนะครับ คือไม่ได้ว่าจะกันได้แค่ แค่ผู้บุกรุกนะครับ พวกสัตว์ร้ายอะไรพวกนี้ก็กันได้ เนี่ยอย่างอยู่เป็นแบบว่าบ้านสวนอย่างเงี้ยครับ ก็มีโอกาสที่จะงูเข้าบ้าน แบบนี้ก็สบายเลยครับ มีรั้วไฟฟ้าก็ป้องกันได้อีกชั้นหนึ่งนอกจากกำแพงของเราแล้ว ขนาดบ้านก็หลังใหญ่นะครับของเขาพื้นที่เขากว้าง